วันนี้เป็นกิจกรรมฟื้นฟูส่งเสริม อนุรักษ์ และต่อยอดวัฒนธรรมวิถีชาวราไวย์นะครับผมซึ่งจัดโดย วัฒนธรรมตำบลราไวย์ ปีนี้เป็นปีที่หกแล้วนะครับผมวัตถุประสงค์ของเราในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีแบบเก่าของชาวชุมชนราไวย์ครับที่มีมาแต่ดั้งเดิม ครับเนื่องจากในตำบลราไวย์ ของเรามีทั้งพี่น้อง ชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมและ มีพี่น้อง ชาติพันธุ์ที่เราเรียกกันว่าชาวไทยเหมยนะครับซึ่งวัฒนธรรมแต่ละศาสนาก็ แตกต่างกันไปครับ แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้แบบผสมผสานนะครับแบบสังคมพหุพจน์ครับ ฉะนั้นงานวันนี้นะครับจึงถือว่าเป็นงานที่ดีมากนะครับเพื่อจะส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นหลังได้รู้ถึงวิถีชีวิตของ บรรพบุรุษนะครับที่ได้สร้าง วัฒนธรรมประเพณีให้สืบทอดถึงลูกถึงหลานนะครับ ครับงานวันนี้ครับเราได้จัดขึ้นที่บนแหลมพรหมเทพนะครับซึ่งแหลมพรหมเทพนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่ดีที่สุดเป็นแลนด์มาร์คที่คู่กับจังหวัดภูเก็ตเรามาอย่างช้านานเลยนะครับผม ครับฉะนั้น เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องในพื้นที่ตำบลราไวย์พี่น้องในจังหวัดภูเก็ตและนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับขึ้นมาบนแหลมพรหมเทพก็อย่าลืมมาแวะชมงานฟื้นฟู ฟื้นฟูส่งเสริมและ ต่อยอดวิถีวัฒนธรรมวิถีชาวราไวย์นะครับ